อย่าอย่าบังนะครับ อย่าบังนะครับ โอเค
เรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติเรียนเชิญเลยนะครับ ต่อจากท่านผู้อำนวยการนะครับเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับมาผูกข้อไม้ให้ข้อมือนะครับให้ผู้เกษียณอายุราชการนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ